สวัสดีค่ะ
ผมเด็กชายสไตล์ประเสริฐสั่งป .5/7 เลขที่ 4 ครับ
ผมเด็กชายทิติวุฒิสุมรัตน์เลขที่ 7 ป .5/7 ครับ
ผมเด็กชายภูมิพีเทียนศรีโรจน์ป .5/7 เลขที่ 10 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงรัศมีหมดพายเลขที่ 19 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/7 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนัชชาสุภัตตาเลขที่ 21 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/7 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานต้องจากการมองดูให้ดี ด้านขนานเราจะ ไม่ยากเลย มุมสองข้างเท่ากัน มุมสองข้างเท่ากัน ถ้าทุกคนได้ฟังแล้ว ขอเชิญคำนวณของเราลองดู สูตรนั้นคืออะไร สูตรนั้นคืออะไร สูตรคือกว้างบวกยาวคูณสองคำนวณง่ายๆใช่เลยใช่เลย สี่เหลี่ยมด้านขนานต้องจากการมองดูให้ดี ด้านขนานกันคือทางที่มองไม่ยากเลย มุมสองข้างเท่ากัน มุมสองข้างเท่ากัน ถ้าทุกคนได้ฟังแล้ว ขอเชิญช่วยกันคำนวณพื้นที่ สูตรนั้นคืออะไร สูตรนั้นคืออะไร สูตรคือฐานคูณสูงไง คำนวณง่ายๆใช่เลยใช่เลย ขอบคุณค่ะ